มาครับ โอ้โหจวดจ้าดนะครับเนี่ย อากาศร้อนๆ สมอครับ เสียงดังกรอบมาก โอ้ ว้าว คล้ายๆมะขามป้อมนะครับ กินไปสักพักแล้ว มันจะอืนน้ำลายหวาน อันนี้ยังไม่แก่นะครับ โอ้ย ครับ สายพันธุ์ลูกไม่กลม โอ้โห พริกเกลือครับ กินกับแจ่วบองนี่เข้ากันมากครับ อร่อย โอ้ยุง ถ้ากินแล้ว แนะนำอย่าเพิ่งกินน้ำตามนะครับ รอสัก5 นาทีถึง หรือว่า10 นาทีนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะ ขี้แตกได้นะครับ เพราะมันเป็นยาระบาย หมากส้มมอ แต่ถ้ากินกับ พร้อมข้าวนะครับกินกับข้าวนะเมี่ยง แจ่วบองแจ่วอะไรนะ ไม่เป็นไรนะครับ ท้องไม่เสีย กรอบดังเปาะเลย ในมันก็ยังไม่เป็นแกนนะครับยังอ่อนๆเลย อันนี้สายพันธุ์ลูกใหญ่นะครับ รสชาติมาเต็มครับ มีขมๆหืนๆฝาดๆเล็กน้อย แล้วสุดท้ายก็เปรี้ยว และสุดท้ายท้ายสุดก็ มันจะเป็นหวานๆครับ น้ำลายมันจะหวานนะครับคล้ายๆมะขามป้อม จวดชาด พอครับ เผ็ด ครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ